نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الله أكبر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  ولله الحمد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันอีดิ้ลอัฎฮาเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงกำหนดให้เป็นวันลื่นเริงสำหรับพวกเรา ชาวประชาชาติอิสลาม เป็นวันกินวันดื่มวันที่เราพบปะกันอย่างพร้อมหน้า ฉะนั้นขอให้เราขอบคุณอัลลอฮ์ ที่พระองค์ทรงประทานโอกาสนี้ให้กับเรา ถ้าหากว่าไม่มีบทบัญญัติเช่นนี้ การที่เราจะมาพบกันอย่างพร้อมหน้าเช่นนี้ก็เป็นเรื่องที่ยาก เมื่อวันอีดมาถึง ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีดิ้ลอัฎฮา ทำให้เรานึกถึง เหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ นั่นคือเรื่องราวของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ผู้ซึ่ง ได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์ โดยการที่อัลลอฮ์มีบัญชาใช้ให้ท่านเชือดบุตรของท่าน บุตรผู้เป็นที่รักบุตรที่ท่านรอคอยมาเป็นเวลานานเพราะนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั้น ท่าน มีบุตรเมื่อล่วงเข้าสู่วัยชราแล้ว ฉะนั้นขณะที่ บุตรซึ่งเป็นที่รักได้มาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพียงไม่นานอัลลอฮ์ก็มีคำสั่งให้เชือด บุตรของตัวเอง พี่น้องครับคำสั่งเช่นนี้ถ้าเป็นเรา จะทำไหมครับ คำสั่งเช่นนี้ เราคงไต่ตอง คิดกลับไปกลับมา และมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ยอมทำตาม แต่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ท่าน ยอมที่จะปฏิบัติตามที่อัลลอฮ์ทรงใช้ ท่านเดินไปบอก อิสมาอีลบุตรของท่านว่าอัลลอฮ์ใช้ให้เชือดท่าน แทนที่อิสมาอีลจะบ่ายเบี่ยง กลับบอกกับพ่อว่าพ่อครับ พ่อจงทำตามที่อัลลอฮ์ใช้เถิด แล้วพ่อจะพบว่า ฉันเป็นหนึ่งในหมู่ผู้อดทน พี่น้องครับชีวิตของใครใครก็รัก แต่ด้วยความอีมานต่ออัลลอฮ์ ชีวิตเป็นของอัลลอฮ์ เมื่อพระองค์ทรงประสงค์อิสมาอีลก็ยอมให้แต่โดยดีไม่ขัดขืน ลุกตามพ่อไปเพื่อให้พ่อปฏิบัติตามที่ทรงใช้นั่นคือเชือดตัวเอง แต่ขณะที่นบีอิบราฮิมกำลังลงดาบเพื่อเชือดอิสมาอีลอยู่นั้น อัลลอฮ์ก็ทรงเปลี่ยนถ่ายการเชือดอิสมาอีลด้วยกับการเชือดสัตว์ ซึ่งเป็นที่มาและร่องรอยจนถึงทุกวันนี้ แห่งการทำกรุบ่านของพวกเรา อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรวะลิลลาฮิลฮัม พี่น้องครับการทดสอบของอัลลอฮ์นั้น ไม่ใช่มีแต่เฉพาะนบีเท่านั้น อัลลอฮ์ทรงทดสอบมนุษย์ทุกคน มนุษย์ทุกคนที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ ล้วนแต่เป็นบ่าวของพระองค์ทั้งสิ้น ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ศรัทธาหรือผู้ที่ปฏิเสธ ไม่ว่าเขาจะเป็นมุสลิมหรือเป็นมุชริก เขาทุกคนต่างเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ แล้วพระองค์จะไม่ปล่อยปะพวกเขาเลยที่จะทดสอบพวกเขาอัลลอฮ์ทรงตรัสว่า อาฮาซิบันนาซุอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน มนุษย์คิดหรือว่า พวกเขาจะถูกปล่อยปะละทิ้งไว้ เพียงแค่เขากล่าวว่าเราศรัทธาแล้ว แล้วพวกเขาจะไม่ถูก ทดสอบกันนั้นหรือ อายะห์นี้บอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ทรงทดสอบมนุษย์ทุกคน แม้กระทั่งพวกเราที่เราบอกว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราก็ถูกทดสอบ เราอย่าคิดว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ทำการนมาซพระองค์แล้วพระองค์ทรงละเว้นทรงปล่อยปะเราไม่ทดสอบเรา ตรงกันข้าม ผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์กลับถูกทดสอบมากกว่าบุคคลอื่น ครั้งหนึ่งซอฮาบะห์ได้ถามท่านนบีว่า โอ้ท่านรอซูล ใครกันที่ถูกทดสอบหนัก ท่านนบีตอบว่าบรรดาอัมบิยะก็คือบรรดานบี จากนั้นก็เป็นผู้ที่มีอีหม่านและเคร่งครัดในศาสนาต่ำลดหลั่นลงไป อัลลอฮ์จะทรงทดสอบมนุษย์ที่มีความอีหม่าน ตามกำลังความอีหม่านของเขาและความเคร่งครัดของเขา ถ้าใครมีอีหม่านมากเคร่งครัดในศาสนามาก ก็จะถูกทดสอบมาก ผู้ใดที่อีหม่านอ่อนแอไม่เคร่งครัดในการปฏิบัติศาสนา ก็จะถูกทดสอบ ให้เบาบางลง หะดีษนี้ทำให้เรารู้ว่า แม้กระทั่งนบียังถูกทดสอบ แล้วคนอย่างเรา ทำไมจะไม่ถูกทดสอบ และหะดีษนี้อาจจะทำให้หลายคนคิดว่า ฉันอยากจะถูกทดสอบเบาๆ เพราะการทดสอบนั้น คือความเจ็บปวด คือการสูญเสีย คือการ ลำบากยากเข็ญ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้การทดสอบเบาๆนั่นต้องแลกกับการที่เรามีอีหม่านที่อ่อนแอ แลกกับการเป็นคนที่ไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติไม่เคร่งครัด แล้วถ้าหากว่าเราเลือกที่จะเป็นคนที่มีการทดสอบเบาๆนั่นหมายความว่าเราก็เป็นคนที่มีความผิดมากๆแล้วความผิดของเรานั้น จะถูกลงโทษในวันกิยามะฮ์ ความลำบาก การลงโทษในดุนยานั้น อย่างมากที่สุดอย่างเจ็บปวดที่สุดก็คือการตายจากไปโลกนี้ แต่การลงโทษในอาคิเราะห์ นรกในอาคิเราะห์นั้น เจ็บปวดมาก ลายมูตุฟีฮาวะลายะฮยา ชีวิตในนรกไม่เป็นและไม่ตาย ยืนยาวอยู่อย่างนั้น โทษที่เบาที่สุดก็คือ เอาหินร้อนๆมาไว้ที่เท้าเดือดถึงสมอง ถ้าหากว่า เราเลือกที่จะเป็นคนที่ลำบากแต่เพียงน้อยในดุนยานี้ นั่นก็คือข้างหน้าในอาคิเราะห์เราก็จะพบกับความลำบากและความเจ็บปวดที่เจ็บแสบยิ่ง แล้วชีวิตในวันนั้นไม่เป็นและก็ไม่ตาย ต่างกับคนที่มีอีหม่านเข้มแข็ง มีความเคร่งครัดในการปฏิบัติศาสนา เขาอาจจะลำบากบนดุนยานี้ อาจจะถูกทดสอบแล้วทดสอบเล่า แม้แต่นบีของอัลลอฮ์นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามยังถูกทดสอบเช่นนี้ฉะนั้นความลำบากบนโลกนี้ที่เราทดสอบเรา จงยิ้มรับ จงพร้อมที่จะรับการทดสอบนั้น ท่านนบีกล่าวว่า อินนะอิซามันยะซาอิมาอิซามิลบาลาวะอินนัลลอฮะตะอาลาอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุม ฟะมันรอฎิยะฟะละฮุลริฎอวะมันซะคิตะฟะละฮุลซุค หะดีษนี้มีความหมายว่า อินนะอิซามัลยะซามาอิซามิลบาลาแท้จริง ผลบุญที่ยิ่งใหญ่นั้นมาพร้อมกับการทดสอบที่ใหญ่ยิ่ง วะอินนัลลอฮะตะอาลาอิซาอะฮับบะกอมันอิบตะลาฮุม และแท้จริงอัลลอฮ์เมื่อพระองค์ทรงรักหมู่ชนใด พระองค์จะทรงทดสอบพวกเขา ฟามันรอริยะละฮุลริฎอ และผู้ใดที่เต็มใจ พร้อมรับการทดสอบนั้น เขาจะได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ ฟามันซาคิตะฟะลุนซุก และผู้ใดที่รังเกียจไม่ยินดีไม่ยอมรับการทดสอบ เขาก็จะรับความโกรธกริ้วจากอัลลอฮ์ พี่น้องครับหะดีษนี้ ให้บทเรียนกับเราว่าการที่เราถูกทดสอบนั้น เป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ทรงรักเรา หวังดีกับเรา อยากจะให้เรานั้นเป็นคนที่บริสุทธิ์ ไปในวันอาคิเราะห์ เพราะผลประโยชน์ ของการถูกทดสอบนั้นมีมากมาย คนเราเมื่อถูกทดสอบแน่นอน ย่อมแสวงหาความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ เมื่อเรามีความยากลำบาก เราต้องหันหาผู้ช่วยเหลือและผู้ที่ช่วยเหลือเราดีที่สุดก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ก็ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากขึ้น แม้ว่าพระองค์ทรงทดสอบเรา ด้วยสิ่งที่ดี ให้เรามีทรัพย์สมบัติมากมาย มีชื่อเสียงมีเกียรติยศ ก็ทำให้เราใกล้ชิดกับอัลลอฮ์เช่นกันนั่นก็คือเราขอบคุณอัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงรักษาเรา ในบททดสอบนี้ให้ดำเนินชีวิตไปตามทางของอัลลอฮ์ ยินดีรับการทดสอบจากพระองค์ไม่ว่าจะในสภาพที่ลำบากในสภาพที่เป็นทุกข์หรือในสภาพที่สุขสบาย การทดสอบทำให้เรา มีชีวิตที่อยู่ในกรอบของอัลลอฮ์อยู่เสมอ ท่านนบีกล่าวว่า มาซาลัลบะลาบิลมุมินวัลมุมินะฟีนัฟซิฮิวะวะลาดิฮิวะมาลิฮิฮัตตายัลกัลลอฮุวะมาอะลัยฮิคอตีอะห์ การทดสอบแก่ผู้ศรัทธาหญิงและชายนั้นยังคงมีอยู่ในตัวของเขา และในบุตรของเขา และในทรัพย์สมบัติของเขา จนกระทั่งเขาไปพบกับอัลลอฮ์ ในสภาพที่เขาไม่มีความผิด หะดีษนี้บอกให้เรารู้ว่าการทดสอบยังคงมีอยู่ตัวเราเสมอ บางครั้งทดสอบด้วยกับบุตรของเรา ด้วยทรัพย์ของเรา ถูกทดสอบแล้วทดสอบเล่าหลายคนบ่นว่าทำไมชีวิตของฉันจึงมีแต่ความยากลำบาก เมื่อปีที่แล้วก็เป็นอย่างนั้นปีนี้ก็เป็นอย่างนี้อีก การทดสอบยังคงอยู่ต่อไป จนกระทั่งความผิดของเราหมดไปนั่นหมายความว่าขณะที่เราถูกทดสอบนั้นและเราดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องอัลลอฮ์ทรงลดความผิดเรา ลดจนกระทั่งเราบริสุทธิ์เราไม่มีความผิดกลับไปพบกับพระองค์ ในอีกหะดีษหนึ่ง ท่านนบีกล่าวว่า มายุซีบุลมุมินมินชาวกะตินฟะมาฟาวกะฮา อิลลารอฟะฮุลลอฮุบิฮาดะรญะตเอาฮัตตะอันฮุบิฮาคอตีอะต ผู้ศรัทธาจะไม่ประสบกับปัญหาใดๆไม่ว่าปัญหานั้นจะเล็กเพียงหนามตำหรือปัญหานั้นใหญ่กว่านั้น นอกจากว่าอัลลอฮ์จะยกฐานะให้เขาสูงขึ้น หรือไม่พระองค์ก็ทรงลดความผิดให้กับเขา นี่ก็เป็นอีกหะดีษหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าการทดสอบนั้นไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่มากมายเพียงใดเป็นประโยชน์กับเราทั้งสิ้น พระองค์ยกฐานะเราให้เป็นคนที่ดีเป็นคนที่อยู่ในครองของธรรมของศาสนาขณะเดียวกันพระองค์ก็ ปลดเรื่องบาปของเราที่เราทำผิด พี่น้องครับ ถ้าหากว่าเรารู้ว่าการทดสอบมีคุณประโยชน์เช่นนี้แล้ว เรายังจะไม่พอใจพร้อมรับการทดสอบอีกหรือครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะปัจจุบันนี้ การทดสอบของอัลเลาะห์ ประสบกับคนหลายๆคนในเรื่องของ รายได้ ในเรื่องของ ผลประโยชน์ที่ขาดหายไป ขอเราอดทน อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง แม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บที่กำลัง เกลื่อนกลาดอยู่ในโลกทุกวันนี้ก็เป็นสิ่งทดสอบ ให้เราทุกคนยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันก็อย่าได้อยู่เฉยๆพยายาม ทบทวนตัวเอง ในสิ่งใดที่เราบกพร่องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามที่อัลลอฮ์ทรงใช้ นั่นแหละเราจะเป็นผู้ที่ถูกยกฐานะ และเป็นผู้ที่กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ไม่มีความผิดอะกูลูกาลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮุลกอฟูรุรเราะฮีมตะกับบัลลอฮุมินนาวะมินกุมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์